You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในฝั่งของตัวเมือง MTC แล้วก็ติดล้อกันครับสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับนักลงทุนครับสวัสดีครับพี่บอง
เชิญเลยครับ
ก็ เมื่อวานมีของตัวจำนำทะเบียนตัวใหญ่2ตัวเนาะที่เป็นผู้นำตลาดรายงานงบออกมานะครับก็ต้องบอกว่าไปกันคนละขั้วเลย นะครับ MTC นี่ออกมาดูไม่ดี แต่ติดล้อที่อยู่เป็นคู่แข่งกันออกมาดูดี นะครับ
ครับ
เริ่มจาก MTC ก่อน MTC เนี่ยกำไรออกมา อยู่ที่ 1,070 ล้าน ก็ปรับตัวลดลง 5% Q on Q แล้วก็ 22% year on year นะครับ อันนี้เนี่ยแย่กว่าที่ตลาดคาดเนี่ย 11% นะครับหลักๆน่าจะมาจากหลายส่วนด้วยกันนะครับทั้ง Margin นะครับค่าใช้จ่ายแล้วก็การตั้งสำรอง นะฮะ โดยที่เป็นไฮไลท์ในไตรมาสนี้เนี่ยก็คือสินเชื่อยังโตได้นะ แต่ว่าน่าจะไปเน้นโตในตัวที่ยิวต่ำหน่อย นะครับอาจจะมีที่ดินที่มากขึ้นนะครับแล้วก็สินเชื่ออย่างเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์หยุดโตและลดลงเริ่มลดลงเขาเริ่มควบคุม นะครับ อันที่2เนี่ยคือเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นะครับที่เป็นปัจจัยกดดันหลักแหละสำหรับ MTC ในไตรมาสนี้ เรายังเห็น NPL เนี่ยปรับตัวขึ้นอยู่ นะครับจาก 2.9% ไตรมาสที่แล้วเนี่ยไตรมาสนี้ขึ้นมาเป็น 3.2% นะครับแล้วก็ถ้าเราบวกกลับตัวการ write off หรือการตัดหนี้ศูนย์ออกไป นะครับจะเห็นว่า new NPL เนี่ยที่เข้ามาใหม่ในไตรมาสนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก 3% ของพอร์ต นะครับจากไตรมาสก่อนๆจะอยู่ประมาณสัก2ถึง 2.2% นะครับก็แปลว่า flow ของ NPL ที่วิ่งเข้ามาใหม่ ยังเพิ่มขึ้นเยอะอยู่ นะครับ ยัง NPL ยังไม่ได้หยุดไหลซะทีเดียว นะฮะดังนั้นเขาก็เลยตั้งสำรองเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ maintain ตัว coverage ratio เนี่ยอยู่ที่ 105% นะครับตามเป้าของผู้บริหารเลยว่าเขาไม่อยากให้ต่ำ100นะครับ ดังนั้นดูออกไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยไตรมาส2เนี่ยเราก็คิดว่ากำไร น่าจะยังไม่ได้เห็นการฟื้นตัวชัดเจนนะสำหรับ MTC เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายการตั้งสำรองการขาดทุนรถที่ยึดมาเนี่ย น่าจะยังเป็นตัวที่กดดันการความสามารถในการทำกำไรของเขาอยู่ นะครับแล้วเราคิดว่า earning ไตรมาส2อาจจะยัง flat ยังไม่ได้ฟื้นได้เร็วนะครับแล้วก็น่าจะลง year on year เหมือนกันนะครับนั่นก็ทำให้ภาพปีนี้เนี่ยค่อนข้าง confirm ว่าโอกาสที่จะเห็น earning growth จากปีที่แล้วเนี่ยมันน้อยลงนะครับดังนั้น MTC เนี่ยเรายังคงคำแนะนำขายนะ ราคาเป้าหมาย 30 บาท 75 สตางค์เหมือนเดิมเรายังไม่ได้เห็น upside จากประเด็นตรงนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูจากงบเนี่ย asset quality outlook ก็ยังดูน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับในขณะที่ OPEX หรือว่าค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็มาใช้ในเรื่องการตามเก็บหนี้นี่แหละนะฮะซึ่งก็น่าจะยังเป็นอะไรที่ recurring อยู่ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องในไตรมาสต่อๆไปนะครับ แต่ภาพมันมากลับกันเลยนะฮะพี่บอมกับตัวเงินติดล้อ นะครับเงินติดล้อเนี่ยรายงานกำไรออกมาอยู่ที่955ล้านบาท ใกล้เคียงกันนะรายไตรมาส950กับพันกว่าล้านแต่955ล้านบาทเนี่ยเป็นตัวเลขที่ปรับเพิ่มขึ้น 17% quarter on quarter แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้น 2% year on year อันนี้เริ่มสวนทางกันแล้ว แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณ 7% นะครับหลักๆน่าจะมาจากการตั้งสำรองที่น้อยกว่า คาดนะครับ กำไรเนี่ย หลักๆลดลง Q on Q เนี่ยเป็นเรื่อง seasonal นะครับที่ไตรมาส4นะค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ นะครับจะมีพวกค่าใช้จ่ายพนักงานเข้ามาค่าใช้จ่าย marketing นะฮะแล้วไตรมาส1จะลดลง นะครับนี่เป็น key เดียวเลยที่ทำให้กำไรฟื้นขึ้นได้นะครับการตั้งสำรองเขาตั้งเท่าๆเดิม นะฮะส่วน year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นได้นิดหน่อยแม้ว่าจริงๆฝั่งที่เป็น PPOP หรือกำไรก่อนตั้งสำรองเนี่ยขึ้นดีนะเพราะว่าสินเชื่อมันโตดีแต่ว่าโดนฝั่งการตั้งสำรองนี่แหละที่ขึ้นมาเยอะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วช่วงเดียวกันเข้ามากลบนะครับแต่อันที่เราเริ่มเห็นสัญญาณว่าดีขึ้นเนี่ยคือฝั่งคุณภาพสินทรัพย์หรือ NPL ไตรมาสนี้เนี่ย NPL ปรับตัวลดลง เหลือ 1.5 จาก 1.6% เมื่อไตรมาสก่อน นะครับแล้วก็ผมก็ไปแกะไส้ในเนี่ย พบว่า NPL ที่ก่อตัวใหม่ที่วิ่งเข้ามาใหม่ มันเริ่มลดลงแล้ว ในไตรมาสนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายที่ดีว่าเงินติดล้อเริ่มควบคุมคุณภาพสินทรัพย์ได้แล้ว นะครับเปรียบเทียบกับ MTC เมื่อกี้ที่เราดูแล้วว่ายังเห็นว่ายังคุมไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ coverage ratio หรือการตั้งสำรองเทียบกับ NPL ทั้งหมดของเขาเนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้น เป็น 270% นะครับเทียบกับ 249% เมื่อปลายปีที่แล้ว ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยเทียบกับ peer นะครับที่ MTC เมื่อกี้ 105 นะครับของสวัสดิ์จะอยู่มัน 50-60% เท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็เป็นตัวที่มีการตั้งสำรองที่ค่อนข้างหนา ดังนั้นเราคิดว่าในอนาคตไตรมาส 2เนี่ยน่าจะเห็นกำไรยังปรับตัวขึ้นได้ต่อ quarter on quarter แต่ year on year ฐานสูงอาจจะยังสู้ไม่ได้แต่ไม่ได้drop เยอะ นะครับเพราะว่าผมคิดว่าการตั้งสำรองน่าจะผ่านจุด peak ไปแล้วเพราะเขาเร่ง write off ตัวหนี้เสียเนี่ยไปแล้วในไตรมาส 1นะฮะก็คำแนะนำของเรามันยังเป็นถือนะครับราคาเป้าหมาย24แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยนะครับ earning ไตรมาส 1เนี่ยคิดเป็น 26% ของที่เราทำทั้งปี นะครับนะมันก็ดูเหมือนจะมี upside แหละเมื่อเทียบกับประมาณการที่เราทำเอาไว้ อันในแต่แรกนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องอัปเดตผู้บริหารถึง outlook นิดหนึ่งถ้า outlook ยังดีต่อเนื่องนะครับตัวนี้ก็จะดูเป็นตัวที่มี potential ที่จะกลับมาได้ก่อนเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับก็2ตัวมีเท่านี้ครับพี่บอม
ได้ครับไอซ์ครับแล้วถามนิดนึงครับแล้วถ้าเราไปดูทรงแบบนี้เราคือมันไปคนละทางกันแบบนี้เนี่ยสวัสด์ที่ยังไม่ได้ออกมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ผมว่าSAWAD จะออกมาทางโทนบวกQ on Q year on year เหมือนกันนะ
อืม
ก็คือว่าคุณภาพสินทรัพย์จะยังเห็นว่ายังคงโอเคอยู่ NPL ขึ้นนะแต่คงไม่ได้ขึ้นเยอะ แล้วก็คงไม่ได้เป็น burden เพราะว่าของSAWAD เนี่ยกลยุทธ์ก็ฉีกจากเพื่อนๆก็คือว่าเขาไปจับตลาดใหม่
อืมมอไซค์
ก็คือเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ นะครับที่ตรงนี้ให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่านะเมื่อเทียบกับจำนำทะเบียนที่ปัจจุบันทำกันอยู่ประมาณสักดอกเบี้ย 16-18%
อืม
นะครับดังนั้นSAWAD เองจะเป็นตัวที่ในช่วงสั้นๆจะ deliver performance ได้ดี นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ปั้นพอร์ตที่เป็น high yield ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เท่าที่อัปเดตดูพอร์ตตรงนี้โตเร็วมากนะครับเพราะว่าประจวบเหมาะกับสคบคุมดอกเบี้ย ทำให้ผู้เล่นรายอื่นๆไม่กล้าปล่อยเพราะว่าเห็นว่าดอกเบี้ยได้น้อยลงไม่คุ้มความเสี่ยงแต่SAWAD เนี่ยเขากล้ากว่าเขายังไม่เห็นว่า NPL เขาเยอะนะครับเขาก็ เลยเร่งตรงนี้gain market share ขึ้นมางั้นภาพตัวเลข น่าจะออกมาทรงคล้ายๆเงินติดล้อแต่อันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะต่างกันก็คือ NPL formation ที่เราคิดว่าของSAWADน่าจะปรับตัวขึ้นนะแต่
อืม
net NPL เนี่ยน่าจะแบบขึ้นนิดเดียวไม่ได้เยอะแล้วก็การตั้งสำรอง จะยังไม่มานะครับก็จะเป็นตัวที่ดีแต่เรามีความกังวลในภาพข้างหน้ามากกว่า นะครับจะไม่เหมือนติดล้อที่โอเคเราเริ่มเห็นมัน find out bottom แหละ แล้วก็ภาพข้างหน้าดูน่ากังวลน้อยลงครับ
โอเคครับไอซ์ครับแล้วพี่ถามนิดนึงไอซ์อัปเดตนิดนึงว่าเมื่อวานที่ผ่านมาสวัสดิ์มันมีการ acquire port เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อโอเค ก็จริงจริงๆมันจะเรียกว่า acquire port ก็ไม่เชิงนะฮะอันตัวเมื่อวานเนี่ยSAWADก็คือแจ้งตลาดว่าเขาซื้อหุ้น ในตัวบริษัทชื่อเงินสดทันใจ
อืม
นะครับซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เขา JV 50-50 กับ
ก็ออมสิน
ธนาคารออมสินนะฮะ
อืม
เมื่อ2ปีที่แล้วตั้งมาเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วก็ เป้าประสงค์ก็คือว่าบริษัทนี้จะทำจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ นะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะฮะผ่านมา2ปีก็ครบเทอมพอดีก็เขาบอกว่าก็มีข้อกำหนดอยู่ว่าเขาซื้อ สามารถซื้อคืนกลับมาได้นะครับดังนั้นมันก็คือว่าซื้อหุ้นคืนจากออมสิน นะครับในมูลค่า 1,500 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเดียวกันกับตอนที่เขาขายนะตอนที่เขาขายให้ออมสินก็ 1,500 เหมือนกัน
อืม
นะครับดังนั้นเมื่อ2ปีที่แล้วขายไป 1,500 2ปีผ่านมาซื้อกลับมา 1,500 นะครับแล้วก็พอร์ตเดิมแต่เดิมเอาออกไปแล้วก็เอาพอร์ตนี้กลับเข้ามาใหม่ นะครับก็จะเป็นพอร์ตจำนำทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่จะเติมเข้ามานะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าback
อืม
to origin ฮะกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
อืม
เป็นSAWADทำพอร์ตมอเตอร์ไซค์เองเหมือนเดิมนะครับโดยการซื้อหุ้นคืนจากออมสินมาในราคาเดิมด้วยไม่ได้มีส่วนต่างไม่บวกหรือลบนะครับ
อืม
ทีนี้ วิเคราะห์ต่อยังไงนะฮะก็คือว่า
อืม
ผมดูในภาพกว้างก่อนละกัน ในภาพกว้างอาจจะเป็น จิตวิทยาเชิงบวกนะกับกลุ่ม จำนำทะเบียน นะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราดูกันในออมสินตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาต้องการ price war นะครับเพื่อดึงให้ทุกคนเนี่ย กดดอกเบี้ยลงมาต่ำนะครับแล้วก็เขาไม่ต้องการกำไรเยอะเนื่องจากว่าเป็นแบงก์รัฐเนาะ นะครับดังนั้นเนี่ยพอ ปรับมาเป็นสวัสดิ์ทำเองเนี่ยการแข่งขันด้านราคา อาจจะ reasonable มากขึ้น นะครับอันนี้อาจจะดีกับทั้งกลุ่ม นะครับแต่ผมไม่คิดว่ามันจะทำให้ทั้งกลุ่มแบบว่ากลับมาปรับดอกเบี้ยขึ้นไปที่เพดาน24นะก็คงอาจจะทำให้แรงกดดันหรือการแข่งขันมันน้อยลงหน่อย นะครับแต่ถ้ามองลึกไปกว่านั้นจริงๆคือตัวเงินสดทันใจเนี่ยไม่ได้ปล่อยสินเชื่อได้เยอะมาก นะฮะเมื่อเทียบกับรายอื่นๆนะครับดังนั้น Impact จริงๆอาจจะยังไม่ได้เยอะแต่ว่าน่าจะมีเรื่อง sentiment เชิงบวกเข้ามานะครับ
ครับผม
ประเด็นที่2เนี่ยลงมาที่ตัวสวัสดิ์บ้างนะครับสวัสดิ์เนี่ยซื้อพอร์ตกลับเข้ามานะครับแต่ต้องบอกว่าพอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่เราย้อนไปดูมันไม่ได้ทำกำไรมากนักเพราะว่ามันปล่อยที่ดอกเบี้ยต่ำเนาะ ในนั้นเนี่ยพอหักลบกับ credit cost ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็เลยเน็ตเป็นพอร์ตที่ยังไม่ได้มีกำไร นะครับแต่สิ่งที่สวัสดิ์จะได้คือได้ฐานลูกค้า นะครับดังนั้นเนี่ยต้องดูต่อว่าแผนของผู้บริหารเนี่ยว่าจะ แปลงฐานลูกค้าตรงนี้ให้เป็นเงิน ได้ยังไงเพราะปัจจุบันลูกค้ากลุ่มนี้ผ่อนอยู่ที่ดอกเบี้ยถูก นะซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่ไม่ได้มีอัตรากำไรอะไร นะครับเพราะเขาต้องการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิดนะครับดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าติดตามในประมาณการตัวเลขเนี่ยพี่บอมก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะนะจากที่เราทำเอาไว้
อืม ครับครับ
นะครับเพราะว่าพอร์ตอย่างที่บอกมันไม่ได้พอร์ตที่มีกำไรถือเพิ่มขึ้นจาก50เป็น100ก็ไม่ได้ทำให้กำไรมันเพิ่มขึ้นมันแค่เปลี่ยนวิธีบันทึกจากเป็น share profit กลายมาเป็น consol รวมงบกันเข้ามาแค่นั้นเอง นะครับแต่ภายภาคหน้าเนี่ยต้องไปดูแผนของผู้บริหารอีกทีว่าจะเอาอยัางไงกับพอร์ตตรงนี้และกลุ่มลูกค้าที่ acquire เข้ามาตรงนี้ มันเป็น new client มากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะมาดีไซน์ตรงนี้ได้มากแค่ไหน
โอเคได้เลยครับไอซ์วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ